สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิป Speed Build กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาแบบ Build แพ็คเดียว เออ one pack build กันนะคะ ก็คือเราจะสร้างบ้านนะที่ใช้แพ็คเสริมแค่แพ็คเดียวนะคะ คือเอาจริงๆอ่ะ เอ่อ ถ้าไปเจอในแกลเลอรี่อ่ะ อาจจะมีคนเคยเห็นบ้านหลังนี้กันมาก่อนแล้ว เพราะว่าจริงๆสร้างไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้ง เออ แล้วก็แบบดอง footage ไว้นานมากทุกคน ก็วันนี้เรามาอยู่กับภาค Eco Lifestyle นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะ เอิ่ม ตั้งใจจะทำเป็น One Pack Build แหละทุกคน แต่ว่าด้วยความที่เกมเราอะ มันมีแบบว่า Laundry Day มันมีซักพงซักผ้า มันมีแบบ Greenhousehavenkit อะไรมาด้วยนะคะ ก็อาจจะมีแพ็คอื่นๆเสริมขึ้นมาแบบแค่ สองสาม ชิ้นแค่นั้น แต่ว่าจริงๆอะหลักๆของ Building อะค่ะ มันจะเป็น Base Game กับตัว Eco Lifestyle อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดใครมีแค่ Eco แล้วก็มีแค่ Base Game สามารถโหลดไปเล่นได้สบายๆเลยนะคะ ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่มันออกมานานแล้วเนาะ จริงๆก็คือนานแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยทำ build ที่มันมีแต่ Eco Lifestyle อย่างเดียวเลย อืม แล้วก็ มีไอเดียแหละว่าอยากจะสร้างบ้านที่มันมี Greenhouse ที่ proper นิดนึง Greenhouse ที่สำหรับแบบปลูกต้นไม้จริงๆจังๆอะนะคะ ที่กำลังทำอยู่ตรงนี้เลยเนาะ แต่แกใช้หน้าต่างของ Eco นะ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ของ Greenhousehavenkit แล้วอะนะคะ ก็คืออย่างที่บอกอะ คือมันมีเราก็เลยใช้แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดใครไม่มีอะค่ะ ก็ใช้หน้าต่าง Eco ได้เลย มันเหมือนเหมือนกัน หน้าตาคล้ายกัน ต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็ Building นี้เนี่ยเราอยากจะให้เป็นตัว Greenhouse เนาะ คือแบบคิดแค่ว่าขอ Greenhouse สวยๆ แล้วก็เดี๋ยวตัวบ้านเนี่ยเรา เรามาคิดหน้างานอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไรยังไงนะคะ ก็แพ็คนี้เนี่ย ถ้าใครเคยเล่นนะ หรือว่าใครอาจจะอยากจะเล่นแล้วแบบว่ายังไม่ได้เล่นนะ ก็เล่าให้ฟังนิดนึงละกันนะคะ ก็มันจะเป็นภาคที่เราจะต้อง มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบ sustainability อ่ะ เออ มันจะเกี่ยวข้องกับความแบบการอยู่แบบยั่งยืนเนาะ การรักสิ่งแวดล้อมนะคะ รักษาแบบธรรมชาติ ใช้สินค้ารีไซเคิล ใช้แบบพลังงานจากธรรมชาติ อะไรแบบนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ คอนเซปต์ของบ้านเราก็เลยอยากจะให้เขามีความเขียวๆเลยนะ เพราะว่าเปิดเมืองมาแบบฝุ่นมันเยอะใช่ไหม มันจะยังแบบว่าอากาศไม่ดี มันจะมีหมอกเยอะอะไรเยอะนะคะ เราก็เลยจะสร้างบ้านที่มีต้นไม้เยอะนิดนึง ที่กำลังเรียงกันอยู่นี้ก็คือเป็นต้นไม้จาก base game เลยนะคะ พยายามจะเอามาวางเรียงกันหลังบ้านให้มันมี feeling เหมือนแบบเราอยู่ในแบบป่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเราจะพยายามเปลี่ยน map ของเรานะคะ ให้เป็น map ที่มีอากาศสดใสเนาะ เราก็เลยจะให้มีต้นไม้ดูดซับ เอ่อ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาเยอะๆทุกคน <laughs> มโนได้อีกนะ อ่ะ ก็ภาคนี้นะคะ เขาจะมีของที่มันน่ารักหลายอย่างเนาะ ถ้าใครเคยแบบว่าจับตามองดูโหมด Build and Buy เนี่ย ก็จะรู้ว่ามันจะมีระแนงไม้ที่เราว่าสายสร้างทุกคนก็คือชอบใช้อยู่แล้วนะคะ ของ ของ Eco Lifestyle อะเนาะ แล้วก็จริงๆของอื่นๆเนี่ย มันมีความน่ารักมาก เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนมีโซฟาที่เป็นแบบโซฟารีไซเคิลอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคน ก็เดี๋ยวตอนแต่งบ้านข้างในอะค่ะ เราจะมาลง detail กันอีกทีนึงอะนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าใส่ไปมั่วๆนิดนึงนะคะ ก็คือจะเราทำสวนแบบไม่ได้เก่งอะทุกคนก็จะเหมือนเจออะไรก็หยิบวางหยิบวางให้เขามีความหนาแน่นเข้าไว้ ให้มีความเขียวชอุ่มเข้าไว้อะนะคะ อาโครงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เมื่อทำแบบต้นมงต้นไม้เสร็จเนาะ อันนี้ก็จะเก็บงานพื้นนะ ก็จะเริ่มเอา Terrain Tool มาระบายระบายให้เขาดูมีความธรรมชาติมากขึ้น เลอะๆเทอะๆนิดนึงนะ พื้นไม่ควรเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำ layout ด้านในแล้ว ก็จะพยายามตีห้องตีอะไรนะคะ คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่ามันจะต้องใช้พลังงานจากธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังคาค่ะ เราก็จะทำการเว้นพื้นที่เพื่อให้มีการวางโซลาร์เซลล์หรือว่าวางเจ้ากังหันลมอะค่ะ เพื่อผลิตพลังงานธรรมชาติเนี่ยได้ด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านบนสุดเนี่ยแอบคิดไว้ว่าอยากให้มีเป็นสระว่ายน้ำ อืม เพราะว่าอะไร คือพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเอาไว้ปลูกต้นไม้เยอะแล้วนะคะ ก็เลยอาคิดว่าเดี๋ยวไปว่ายน้ำบนดาดฟ้าก็แล้วกันทุกคน อืม ตรงส่วนของ Greenhouse ตรงนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าพยายามจะใช้พุ่มที่ปกติมันจะอยู่บนพื้นดินเนี่ย เราก็จะเอามาติดข้างบนนะคะ เพื่อให้ความเขียวชอุ่มของตัว Greenhouse ของเรานั่นเองนะ จะสังเกตทางขวาด้านหน้าน่ะ มันก็จะมีที่วางของนะ ที่แบบเป็นโต๊ะขายของที่มากับภาค Eco Lifestyle นี้ด้วยนะคะ ก็มันเอาไว้ขายสินค้านะทุกคน ไม่ใช่ไอ้สี่เหลี่ยมข้างหลังนะ สี่เหลี่ยมข้างหลังนั้นเหมือนเราต้องจ้างคนมาใช่ปะ แต่ไอ้โต๊ะ table ข้างหน้าค่ะ เราสามารถใช้ได้เอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสามารถผลิตเหมือนน้ำผลไม้ได้เองเนาะ ทำเทียนได้เอง แล้วก็มีแบบว่าเลี้ยงผึ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะ เราก็จะเอาน้ำผึ้งที่เราผลิตได้เนี่ยมาวางขายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เป็นทางเชื่อมค่ะ ทางเชื่อมระหว่าง building ที่มันเป็นส่วนของบ้านนะ เราอยากจะให้เขาเดินไปทาง Greenhouse เนี่ยตรงบริเวณนี้นะคะ ก็เลยทำเป็นโซนเล็กๆที่จะเป็นทางเดินแคบๆนะคะ ให้เดินออกไปจากบ้านเนี่ยตรงไปที่ Greenhouse ได้เลยแบบนี้นะ แล้วก็คิดว่ามีภาพว่าในหัวเนี่ย เอ่อ ตรงด้านหน้าเนี่ยเราอาจจะทำเป็นแบบที่นั่งนะ ชิลกัน จิบกาแฟกาแฟได้เล็กๆ เมื่ออากาศดีแล้วนะ <laughs> เออ คือภาคเนี้ยทุกคนเวลาอากาศมันไม่ดีแล้วเราแบบใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเยอะๆอะค่ะ น้องก็จะแบบเหมือนบ่นแบบว่าอุ๊ยอากาศมันไม่ดี หายใจไม่สะดวกอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ มันมีความสมจริงค่อนข้างมากนะ ถ้าใครเป็นสาย gameplay นะคะ เราคิดว่า Eco Lifestyle เป็น เป็นภาคที่ gameplay น่าจะสนุกเป็นอันดับต้นๆเลยมั้ง เราคิดว่านะ จากใจสายสร้าง อืม มาแล้วทุกคนไอเทมที่ภาคนี้มันขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะ จริงๆอันเนี้ยเหมือนเราจะติดผิดนะ อันนี้มันจะต้องเป็นแผงที่ถ้ามันเป็นแผงที่มันเอียงๆอะค่ะทุกคน เหมือนมันจะต้องเอาวางไว้บนพื้นนะ <laughs> เออเออ ถ้าวางไว้บนหลังคามันควรจะต้องเป็นแผงที่แบนๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนเป็นที่เก็บน้ำฝนอะ เออ เราก็ต้องมีเหมือนกัน เพราะว่าเราจะเก็บน้ำฝนมาเพื่อผลิตน้ำใช้เองนะคะ อันนี้ที่บอกก็คือสระว่ายน้ำเราคิดว่าจะเอาไว้ด้านบนให้น้องปีนบันไดขึ้นมาว่ายน้ำด้านบนนี้นะ มโนว่าอากาศด้านบนน่าจะดีกว่าด้านล่าง <laughs> เออ อ่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ที่เอาวางไว้ด้านล่างเหมือนกันนะ ซึ่งวางผิดนะทุกคน อันนี้มันเป็นแบบแบนใช่ไหม เราควรจะต้องวางแบบที่เป็นแบบเอียงๆนะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ เออ เดี๋ยวเราจะมีเปลี่ยนให้นะคะ คือตอนสร้างครั้งแรกอะแบบงงมากทุกคนไม่ได้รู้ว่ามันต่างกันยังไง นึกว่ามันต่างกันแค่แบบหน้าตาไม่เหมือนกัน จริงๆ functional ไม่เหมือนกันนะคะ เจ้าแผงโซลาร์เซลล์อันนี้นะ ตรงนี้มันมีพื้นที่เหลือหน้าบ้านเราชอบมาก ตรงนี้เราทำเป็นที่นั่งนะคะ ให้น้องมาอ่านหนังสือมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ได้เล็กๆนะ เริ่มแรกเนี่ยก็คือเอาต้นไม้มาวางก่อนใช่ไหม แล้วก็เหมือนมีกระบังหลังคาตรงเนี้ย กระบังหลังคาคืออะไรก่อน <laughs> กระบังหลังคา เออ คือมีเหมือนกับว่าหลังคาค่ะ ทำให้มันมีแบบร่มเงาแล้วใช่ไหม แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวให้น้องปีนขึ้นมานั่งเล่นตรงนั้นแล้วกันนะคะ ก็สระน้ำเนี่ยจริงๆคิดไว้ว่าจะทำกว้างๆใช่ไหม ดูไปดูมามันอาจจะกว้างมากไม่ได้ ก็เลยหดเขานิดนึง อ่ะ อันนี้เราใส่มานั่งแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยอยากจะให้มีที่นั่ง ก็คือ improvise เป็นส่วนใหญ่นะคะ จริงๆอย่างที่บอกภาพในหัวที่มองไว้อะมันมีแค่ Greenhouse อย่างเดียวที่เหลือเนี่ยเราก็มาเอาหน้างานนะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวสร้างๆไปเนี่ยบางครั้งมันก็จะคิดออกเองนะทุกคน อย่างเช่นตรงเนี้ยเราอยู่บนห้องนอนนะคะ ซึ่งมันอยู่ตรงกับบริเวณที่เป็นแบบสระน้ำพอดี ก็เลยคิดว่าเอองั้นเอาหน้าต่างอะมาใส่ลงไปเวลาว่ายน้ำ ขอโทษเวลานอนก็จะได้เห็นสระน้ำอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้แวบลงมาด้านล่างนิดนึงพอดีว่าทำห้องน้ำด้านล่างเอาไว้แล้วก็รู้สึกมันจะแคบไปก็เลยพาน้องมาเทสนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าใช้งานได้นะ ห้องน้ำด้านล่างเนี่ยเราทำเป็นธีมแบบขาวดำนะคะ แมนๆนิดนึงเพราะว่าน้องซิมที่เอามาเล่นบ้านหลังนี้เนี่ยเราทำเป็นน้องผู้ชายนะ เออโอเค อันนี้เป็นอันเสร็จแบบด้านนอกแล้วนะคะ ก็คือตรงเนี้ยตอนแรกทำเป็นโปร่งๆโล่งๆแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยอากาศน้องไม่ดีนี่หว่า <laughs> ใช่ไหมทุกคนถ้าอากาศไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะแบบไม่อยากมานั่งชิลตรงนี้นะคะ ก็เลยเหมือนแบบพยายามจะทำเป็นเหมือนห้องเล็กๆอะค่ะที่ มันจะใสๆเอ่อเราจะทำเป็นหลังคาใสนะอืมเพื่อที่น้องจะมาเหมือนเราใส่กีตาร์ไว้ให้เขานะคะหรือว่าจะให้น้องมานั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่คิดขึ้นมาเองดิฉันไม่เคยทำห้องอะไรแบบนี้เลยนะคะก็ จินตนาการขึ้นมาเองล้วนๆแล้วคิดได้ตอนนั้นก็ทำอะทุกคนเออทีแรกก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไงก็คือพยายามตีให้มันมีหลังคาไว้ก่อนอืม แล้วพอใส่ให้มันใสๆก็รู้สึกว่าเออมันได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่ทุกคนดูสิเนี่ยเราก็เริ่มมาทีละอย่างสองอย่างเริ่มใส่ประตูใส่หน้าต่างเนี่ยพอมันมีความใสปุ๊บอะมันก็เหมือนเป็นห้องที่ เหมือนมารับลมรับวิวเนาะที่แบบว่าเรามองออกไปมันจะเป็น harbor ใช่ไหมคะมันเป็นทะเลนะมันจริงๆวิวมันก็มันก็โอเคนะเราก็เลยคิดว่าโอเคอาเนี่ยเห็นไหมออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เราเราว่าได้เลยแหละเออแล้วมันตรงกับจุดที่มีสระว่ายน้ำพอดีนะคะก็ถือเป็นพื้นที่พักผ่อนของน้องไปเลยนะตรงนี้อันนี้ภูมิใจมากเราชอบมากทุกคนมัน functional นะคะเรา test ให้เรียบร้อยแล้วด้านในนะก็จะมีเก้าอี้เล็กๆอย่างนี้แหละแล้วก็ เอ่อติดชั้นหนังสือไว้ให้อ่ะเดี๋ยวเอาน้องมา test ละน้องกำลังเครียดอะทุกคน <laughs> น้องเครียดเพราะอะไรอากาศไม่ดีใช่ๆๆเนี่ยโอเคนั่งได้นะคะตรงที่นอนอาบแดดตรงนี้เดี๋ยวให้เข้าไปอ่านหนังสือนิดนึงได้ไหมเอาไม่ไม่เข้าอ่ะนางยืนอ่านอ่ะ นางยืนอ่านแล้วก็วางบนพื้นเลยจ้ะเออดีออกเออแต่ว่านั่งได้นะคะ นั่งได้อันนี้ไงหนังสือ แล้วก็เอามาเก็บได้โอเคค่ะแล้วก็เราจะใส่กีตาร์ให้เขาหนึ่งอันแบบนี้ น้องจะได้มาเล่นกีตาร์นะแล้วก็อย่าลืมไฟด้วยนะคะไฟของ Eco Lifestyle ก็เป็นอะไรที่น่ารักทุกคน น่ารักหลายอันมากเป็นภาคที่เราเชียร์ทั้งสายสร้างสาย gameplay เลยนะคะอันนี้โต๊ะที่บอกว่ามันขายของได้เนาะนี่บริเวณข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่เราให้น้องซิมมายืนขายของขายผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเองได้แหละนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตีแพลตฟอร์มเพราะว่าอยากจะให้เขามาปลูกต้นไม้บางทีเราไม่อยากปลูกแค่ใน Greenhouse ไงเราอาจจะอยากปลูกอะไรแบบข้างนอกใช่ไหมก็ให้น้องมาทำสวนตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนั้นก็เป็นที่นั่งเล็กๆนะมีน้ำพุให้ด้วยอ่ะ test นิดนึง โอเค ปลูกได้นะคะพยายามจะ test ให้ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะก็แต่ว่าตัดให้ดูแค่บางส่วนนะที่เราคิดว่ามันสุ่มเสี่ยงจริงๆน้องจะเดินไม่ได้อะไรเงี้ยโอเคอันนี้ถึงทำเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาน้องก็ใช้งานได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม ทำส่วนที่มันเป็นตกแต่งละนะคะ อันนี้จะเห็นว่าแอบตี basement ด้านล่างไว้ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเราไม่ได้อยากใส่ให้บ้านมันมีสามชั้น เดี๋ยวมันจะสูงเยอะเกินไปละ ก็จริงๆมันสามชั้นอยู่แล้วนี่ เออ มันสามชั้นแล้วใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว เอ่อ ของอะไรที่เป็นแบบของทำงาน รีไซเคิลอะค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่ basement เนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เดินเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ซึ่งเราทำเป็นเล็กๆนะ ฝั่งทางนี้เนี่ยจะเป็นเก้าอี้เดี่ยวนะคะ น้องสามารถมานั่งเก้าอี้ดูทีวีตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นบันไดที่ขึ้นไปสู่ ชั้นที่มันเป็นห้องนั่งเล่นข้างบนตรงหลังคาตะกี้ที่เราทำไว้นะคะ อันนี้เป็นไอเทม base game นะ เราเห็นอันเนี้ยเป็น base game ที่น่ารักมากทุกคน มันเอาไปไว้แบบกับสวนอันไหนก็ดูเข้าไปหมดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มตกแต่งภายในกันด้วยของ Eco Lifestyle เป็นหลักนะคะ ทุกอย่างที่เห็นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น Eco กับ Base Game ทั้งนั้นเลยนะ ก็ตกแต่งนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นนอกเหนือจากนี้เลยนะคะ ยกเว้นแบบต้นไม้บางอันจริงๆที่เราแอบเอา เอ่อ Greenhouse Heaven มาใช้นะ โอเค ฝั่งนี้นะคะ ทางขวามันก็มีพื้นที่เหลือที่เราว่ามันแบบแสงมันสวยอะ มันกำลังรับแดด แดด รับ รับแดด <laughs> มันรับแดดได้ดีเลยนะคะ ก็เลยเอาเป็นที่นั่งเล่นอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเก้าอี้สองเก้าอี้เผื่อแขกไปใครมาใช่ไหม เป็นเหมือนกับห้องรับแขกเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่แจกันอันนี้ที่แบบน่ารักมากทุกคนชอบใช้เราว่า เออ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะใส่ที่ฟังเพลงให้เขาตรงนี้ได้ด้วยกระจุกกระจิกนะคะ เดี๋ยวตอนตกแต่งนี้ก็ให้ดูกันไปเพลินๆก่อนนะ ตรงนี้นะคะมันเป็นพื้นที่ว่างๆใต้บันไดนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำเป็นบริเวณให้น้องมานั่งเล่นคงเล่นคอมนะ เป็นเหมือนพื้นที่นั่งทำงานเล็กๆให้ตรงนี้นะคะ เราคิดว่ามันจะเบียดเบียดนิดนึงนะ มันดูเบียดแต่จริงๆมันใช้งานได้นะคะ มันน่ารักอบอุ่นนะทุกคนก็เอาเชลฟ์มาใช้แทนโต๊ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ move มาทางโซนห้องครัวแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เอ่อมีหน้าต่างที่ค่อนข้างใหญ่มากจาก Eco Lifestyle เนี่ยแหละนะ แล้วเราก็คิดว่า ครัวเนี่ยมันค่อนข้างน่ารักมากเลยนะคะ เราจะไม่ได้ทำใหญ่มากนะทุกคนบ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบสำหรับหนุ่มโสดไงอยู่คนเดียว เออนะ แต่ว่ามีทุกอย่างครบนะคะ มีให้ทุกอย่างอยู่ได้สบายๆแน่นอนอยู่แล้วนะ แล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นของ Base Game นะคะ เพราะว่าตรงเคาตรงเคาน์เตอร์เนี่ยมันเหมือนจะไม่มีของ Eco นะ เราก็เลยจะใช้ของ Base Game ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ตรงส่วนนี้นะคะ แต่ว่าน่ารักนะ เราค่อนข้างชอบโซนครัวมากๆเลย เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบสีโทนแบบน้ำตาลนะคะ ฝั่งขวาตรงนี้ที่ตีระแนงไม้อยู่เนี่ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำเป็นที่นั่งทานข้าวเล็กๆให้เลยนะคะ ก็จะได้ทำอาหารเสร็จปุ๊บมานั่งทานข้าวตรงนี้ไปเลยสิจ๊ะนะคะ ทานได้อาจจะแบบโต๊ะเดี๋ยวเราจะปรับนะ มันจะนั่งได้แค่ประมาณสองคนนะคะ จะไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มที่นั่งทานข้าวก็อาจจะต้องเอ่อขยับขยาย adjust กันนิดนึงนะคะ มาถึงห้องที่เราชอบมากๆอีกห้องหนึ่งก็คือห้องนอนนั่นเองนะคะ ที่บอกว่ามันอยู่ตรงกับสระว่ายน้ำพอดีนะ เราก็เลยจะทำเป็นห้องนอนที่เล็กๆแต่วิวเก๋ เออ มองออกไปเห็นน้ำเก๋ปะล่ะ มีใครว่ายน้ำอยู่แล้วก็เห็นอย่างเงี้ยทุกคน เออ น่ารักนะ เราชอบบ้านหลังนี้มากเลยนะทุกคน มันมีความตะมุตะมิค่อนข้างมาก ใครที่ไม่ได้ชอบบ้านหลังใหญ่มากนะคะ เราคิดว่าน่าจะชอบหลังนี้เลยนะ ก็อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของ Base Game อีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าเตียงนอนหรือว่ากระจกเนี่ย อันนี้มันเป็นของ Eco Lifestyle เนาะ แล้วก็โต๊ะด้วยเก้าอี้ด้วยนะคะ ของเขาอะจะออกสีครีมไม้ซะเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอะมันเหมาะกับการทำบ้านแบบสไตล์แบบมินิมอล มากๆเลยนะคะ แล้วก็ พื้นที่ว่างตรงเนี้ยฉันจะติดทีวีให้เขาด้วยนี่ เออ เลิศปะล่ะ คือมันเหลือที่ว่างแล้วแบบ เราคิดว่านั่งตรงนั้นน่ะดูทีวีได้นะคะ ก็เทสแล้วน้องนั่งดูทีวีตรงนั้นจริงๆทุกคน ขยับลงมาอันนี้ห้องสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็น basement นะ ก็คือห้องใต้ดินเนี่ย เราคิดว่าจะให้เป็นพื้นที่ทำงานของน้องซิมเขานะคะ ซึ่งเราจะใส่อุปกรณ์ที่เน้นเป็นการทำของที่เกี่ยวกับ Eco โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็เช่นสีเหลืองนั้นคือเครื่องแบบ รีไซเคิลของเนาะ ทางด้านซ้ายนั้นเป็นเครื่องทำน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็สีขาวนั้นจะเป็นเหมือนเครื่องทำของอะ่ะ เออ คือเราจะมีอาชีพนะคะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Eco ก็คือว่าเราสามารถเป็นเหมือนฟรีแลนซ์ เออ ได้ด้วยนะ จ้าง จ้างทำของอะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคน เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ มันเป็นฟรีแลนซ์อะ เออ นะ แล้วก็อันนี้เนี่ย basement เนี้ย เราเป็นคนไม่ชอบ basement ที่มันมืดทุกคนค่ะ เราก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะทำช่องใส่ต้นไม้ให้เขาแบบนี้ เออ เราใส่ไฟให้ ใส่พุ่มไม้เข้าไปให้นะคะ แล้วก็จะทำแบบรอบห้องเลย เนี่ยอย่างนี้เลย ตีรอบเลย เพราะว่ามันรู้สึกว่า เฮ้ย มันได้บรรยากาศที่ดีขึ้นเยอะมากๆเลยอะ มันไม่อุดอู้อะ ปกติ basement ถ้ามันมีแค่กำแพงทึบๆ มันอุดอู้ใช่ไหมคะ พอวางเข้าไปแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ห้องมันดู lively ขึ้นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องซักผ้าตรงนี้ไม่ต้องตกใจใครไม่มี ไม่เป็นไรนะ เราใส่เพราะว่าซิมเราต้องซักผ้าแค่นั้นเองนะคะ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะ ก็เป็นส่วนสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ก็คือส่วนของ Greenhouse นะ อันนี้ก็มีที่เลี้ยงผึ้งเลี้ยงแมลงเนี่ย หก หก อันเยอะนิดนึงนะ แล้วก็จะเป็นที่ปลูกต้นไม้แบบ เอ่อ vertical แบบที่เป็นแนวตั้งนะคะ หรือว่าจะทำสวนแนวนอนก็ได้นะ แล้วก็ทางด้านขวามุมตรงนั้นเป็นที่ทำเทียนนะคะ แล้วก็เราจะวางเมล็ดพันธุ์เอาไว้ให้ด้วยเผื่อน้องเนี่ยจะมาปลูกต้นไม้ก็สามารถหยิบปลูกได้เลย ไม่ต้องซื้อกันอีกแหละนะคะ ตรงนี้แอบขี้โกงนิดนึงนะคะ อาจจะใช้ตัวคิดนะจาก Greenhousehavenkit เนี่ยออกมาตกแต่งนิดนึงนะ ตรงนี้ด้วยข้างหน้าบริเวณทางเดินที่เราชอบมากอีกอันนึงอะทุกคน ที่เดินจากบ้านมา Greenhouse ทางเดินเล็กๆตรงเนี้ย น่ารักมากเลยนะ คือไอ้ Greenhouse Haven เนี่ยมันเป็นคิดนะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทมั้ง อืม ถ้าใครชอบการแต่งแบบต้นมงต้นไม้เราว่าคุ้มนะ เออ เนี่ยอันนี้ก็คือแอบโกงด้วยการมีพวกเนี้ยแหละเป็นของตกแต่ง แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ของอาจจะหายนิดๆหน่อยๆ ไม่ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ ไม่ได้ซีเรียสนะ อืม แล้วก็อันนี้จะเริ่มทำการติดไฟรอบๆสวนแล้วนะคะ เป็นไฟธรรมดาธรรมดาจากภาคหลักเลยนะ โอเคทุกคนประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะเริ่มเก็บงานแล้วค่ะ เก็บงานที่เป็นสวนหย่อม เออ ตรงนั้นมีถังขยะด้วยนะ เผื่อใครจะไป Dive for Deals ก็คือเราติดไว้ให้ข้างบ้านตรงนี้นะ ถังขยะสีเขียว สามารถมาขุดหาเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพื่อที่จะเอาไปซ่อมแซม แล้วก็ไปใช้งานต่อได้นะ เออ หรือใครจะเอาไปขายทำเงินก็ได้เหมือนกันนะคะ วางหงวางหินวางอะไรลงไปแบบนี้ทุกคน อุ๊ย ชอบอะ เสร็จแล้ว เซฟให้แล้วนะคะ อยู่ในแกลเลอรี่นะคะ Summer in August แปดสิบแปด นะ search หาดูได้ชื่อบ้านว่า Eco Green Life นะคะ อาจจะต้องแบบเลื่อนลงไปดูด้านล่างๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เราลงไว้สักพักหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ได้อยู่ด้านบนนะคะ โอเค ถึงเวลาทัวร์บ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะดูด้านบนให้ดูเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นป่าๆ เห็นไหม ด้านหน้าเนี่ยก็จะใส่เป็นโต๊ะขายของให้เขานะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นปลูกต้นไม้ได้ นั่งเล่นได้ มีน้ำพุให้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าทุกคน นี่ ส่วนแรกเลยห้องรับแขกนะคะ น่ารักไหม แสงสวยเนาะ มีที่นั่งฟังเพลงได้ด้วยนะคะ รับแขกตรงนั้นได้ ก็เป็นสองที่นั่ง น่าจะสามที่นั่งมั้ง สามที่นั่งนะคะ โคมไฟก็น่ารักมากทุกคน หันมาทางฝั่งนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นของเราเองแล้วนะคะ ก็จะมีหนึ่งที่นั่งนะ สามารถนั่งดูทีวีตรงนี้ได้ค่ะ บันไดนั้นก็ขึ้นไปด้านบนตรงนี้เลย ก็โซนหน้าบ้านที่บอกว่าทำเป็นที่นั่งเล่นน่ารักน่ารักตรงนี้นะทุกคน อันนั้นมีชั้นหนังสือนะคะ สามารถมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้เนาะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็ห้องนั่งเล่นอีกอันหนึ่งที่เป็นห้องนั่งเล่นแบบวิวใส มาเล่นกีตาร์ได้ อ่านหนังสือได้ นั่งชิล รับลมอะไรได้ตรงนี้เลยเนี่ย ทุกคนดูสิ มันเป็นวิว harbor นะ ก็คือเห็นทะเลอยู่นะคะ อันนี้ก็ถัดจากห้องสระน้ำลงมาด้านล่างก็จะเป็นห้องน้ำนะ มุมนั้นเนี่ยของห้องนอนของเรา อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะออกมาด้านนอกนะคะ ต้องเดินมาด้านนอกเพื่อมาเข้าเป็น powder room ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซนที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือห้องนอนที่น่ารักมากทุกคนเราชอบมาก ดูวิวสิคะ สวยไหม สามารถไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นเพื่อดูทีวีได้ด้วย เออ หรือแบบถ้าเกิดนอนก็จะมีวิวแบบว่าจากฝั่งโน้นนะคะ จุดเตาผิงได้ด้วยนะใช้งานได้ ลงมาด้านล่างค่ะ ใต้บันไดเป็นที่นั่งทำงานมีคอมพิวเตอร์ให้นะคะ มีระแนงไม้เพื่อทำแผงกั้นแบ่งโซนให้เขานิดนึงด้วยแบบนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไปด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นห้องครัวนะคะ ประตูทางฝั่งซ้ายค่ะจะเป็นห้องน้ำแบบฟูลเลยนะคะ ก็เป็นแบบที่อาบได้ด้วย แล้วก็เข้าห้องน้ำได้ด้วยล้างมือได้ด้วยนะคะ ไม่มีที่ยืนอาบนะทุกคน โซนฝั่งนี้จะเป็นห้องครัวแล้วค่ะ ก็ชอบอีกมากๆเหมือนกันทุกคน มันตะมุตะมิอะ มันน่ารักเห็นไหม ออกโทนแบบน้ำตาลส้มครีมนะคะ มีโต๊ะทานข้าวด้วยค่ะ ทางฝั่งนี้ก็ทานได้สองคนนะ นิดนึงนะ เล็กนิดนึง ไม่ได้แบบว่าใหญ่มากนะคะ เดินมาทางนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ที่แบบน่ารักมาก เพื่อที่จะนำทางเราไปสู่ Greenhouse ของเรานั่นเองค่ะ Greenhouse นะคะ ก็มีครบทุกอย่างเลยนะ จะเลี้ยงแมลงก็ได้นะคะ จะปลูกต้นไม้ก็ได้ หรือว่าจะมาทำเทียนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็มี เอ่อ ทำเป็นบางส่วนเนี่ยน้องมาปลูกให้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครโหลดไปมันจะมีบางต้นไม้ที่มันขึ้นมาแล้ว เพราะว่าน้องมาปลูกมา test บ้านให้นะ มันมี gnome ด้วยเห็นไหม สองตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ ชั้นตรงนั้นไม่ functional นะคะ ไว้ตกแต่งเฉยๆนะ ตรงนี้ก็ทางฝั่งขวาเป็นที่ทำเทียนเนาะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์วางไว้ให้บนชั้นด้วยนะคะ ออกมาด้านนอกค่ะ จะเป็นที่เก็บน้ำฝนนะ แล้วก็เป็นที่ผลิตน้ำของเรา เพราะว่าเราจะต้อง เอ่อ รีไซเคิลทุกอย่างทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูกันเต็มๆอีกทีนึง เพราะว่าอันนี้ก็คือค่อนข้างชอบมากเลยนะ น่ารักเนาะทุกคน ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าโซนนั่งเล่นนะคะ พักผ่อนหย่อนใจแล้วแบบถ้าเกิดแบบมีน้ำพุอะ เวลาอยู่ใน life mode อะ live mode อะ มันก็จะน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดู basement กันดีกว่าค่ะ มาค่ะ ห้องใต้ดินนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เอาไว้ทำงานละ ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการทำของ รีไซเคิลต่างๆ ตรงนี้เป็นที่ทำน้ำอัดลมนะ มาทางฝั่งขวาแอบเห็นนะ คอมพิวเตอร์กับตู้เย็นเล็กเนี่ย ถ้าใครไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ได้เป็นของภาคนี้นะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ มันจะหายไปแค่แบบ สองสาม ชิ้นถ้าไม่มีนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำรีไซเคิลของนะคะ แล้วก็ทางฝั่งขวาเป็นที่ทำของเหมือนกันอะ อืม ที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบเนี้ยนะคะ จะมานั่งเล่นก็ได้นะ มันมีชั้นวางหนังสือให้ด้วยนะคะ รอบๆก็เป็นพุ่มไม้ แล้วก็มีแสงไฟให้บรรยากาศที่แบบอุ๊ยสดชื่น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ เรียกเพื่อนๆมาดูด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็ subscribe ไว้ติดตามคลิปต่อๆไปได้ วันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ